ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตัน ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Deviant Shop ร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูกปลอดภัย 100%ทางร้านจะมีกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ โอกาสออกถึง 80%เริ่มต้นเพียงแค่ 10 point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มดาบยูรุด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นเพียงแค่ 20 point นะฮะ แถมทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับ รางวัลใหญ่สูงสุดคือ 20,000 Robux นะครับ เพียงแค่ 20 point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีไก่ตันนะครับผม โอกาสออก 100%นะครับผมเพียงแค่ 39 point นะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็นไก่ตันนะครับ 6 หมัดผลตื่นนะครับเพียงแค่ 59 point นั่นเองนะครับ แถมทางร้านเนี่ยก็จะมีไก่ตันนะครับ ID level ตันนะครับ 6 หมัดผลตื่นนะครับ ดาบคู่ 100%นะครับเพียงแค่ 89 point นะฮะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะมี ID ไก่ตันนะฮะผลตื่นนะครับผม 3-6 หมัดนะครับเพียงแค่ 49 point นั่นเองนะฮะ ต่อไปเนี่ยจะมีไก่ตันผลโมจิตื่นนะครับผม mastery ครบนั่นเองนะครับพร้อม PVP นะฮะเพียงแค่ 139 point นั่นเองนะครับก็ซื้อไปแล้วสามารถพร้อมไป PVP ได้เลยนะครับทางร้าน Deviant Shop เนี่ยก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับก็ฝากไปเข้าเพจของทางร้าน Deviant Shop กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางร้านนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits กันนะครับ ก็ขอฝากน้องๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ ก็ใครที่บอกว่าเอาสคริปต์ไม่ได้เนี่ยก็ให้ไปอ่านใต้คลิปดีๆนะครับ ใครที่เอาลิงก์ไม่เป็นเนี่ยก็มีคลิปสอนนะ ก็ค่ายนี้นะครับก็เลือกหมัดนะครับผมแล้วก็มันจะมีauto ต่อยนะครับ มันจะเป็น fast นะครับ ต่อไปก็เปิดรวมมอนนะ สุดท้ายก็เปิด auto farm นั่นเองนะครับ ก็ฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เชิงว่า auto ไปโลก 2 โลก 3 อะไรแบบนี้นะครับ ก็เพียงแค่ฟาร์มเฉยๆนะครับ auto farm เท่านั้นเนาะ นี่นะครับค่อนข้างฟาร์มเร็วเลยนะครับ ก็เป็นค่ายเจ้าเดิมที่ให้ผมมาแจกสคริปต์ตอนนั้นเนาะ ก็น้องเขาก็ขอมานะครับ ขอให้รีวิวอีก เหมือนจะเปลี่ยน UI นะ ไม่ต้องหาคีย์ด้วยนะครับ เป็นค่ายของคนไทยด้วยนะ ก็สนับสนุนค่ายคนไทยบ้างนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้แย่นะครับ ของคนไทยทำก็สู้ฝรั่งได้เลยนะครับ นี่เนาะแต่ว่าช่วงนี้ของฝรั่งมันฮิตหาคีย์ครับผม ผมหงุดหงิดมากนะครับ นี่นะ auto farm ขนาดติด quest นะครับ ก็ยังต่อยมอนได้นะครับ ดูนะครับ ตึงจัด <laughs> ตึงตึงดีนะครับทุกคน คือการฟาร์มแบบนี้มันจะฟาร์มแบบฟาร์มเร็วมากนะครับ แล้วก็ลื่นด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเด้งหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะไม่เด้งหรอก เพราะว่ามัน auto farm อ่ะ มันไม่มีเปิด AFK อ่ะ น่าจะไม่เด้งนะทุกคนครับปล่อยทิ้งไว้นะ นอกจากเน็ตน้องๆเนี่ยจะหลุด นี่ครับ ความเร็วในการฟาร์มก็ประมาณนี้เนาะ งั้นคลิปนี้ผมก็คงต้องไปแล้วนะครับ อาจจะมาไวหน่อย เพราะว่าค่ายนี้มันมีแค่ฟังก์ชันเดียวคือฟังก์ชัน auto farm นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายครับ